โค้ชใหม่มนัญญา MANANYA WELLNESS คว้ารางวัล Thailand Health and Beauty Awards 2023 เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจสาวที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์มาก ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับโค้ชใหม่มนัญญา CEO MANANYA WELLNESS โค้ชที่จะทำให้คุณสร้างตัวตนบนออนไลน์ ให้ทั้งขายดีและเป็นซูเปอร์สตาร์แบรนด์ที่สร้างมาจากองค์ความรู้จากการทำออนไลน์ สายสร้างตัวตน แบรนด์ที่ลูกศิษย์เรียกร้องให้เปิดรับตัวแทนจำหน่าย จนวันนี้สร้างตัวแทนจำหน่ายให้พลิกหน้าตาชีวิตมากมายในแบรนด์นี้ ล่าสุดได้รับการเสนอชื่อในการประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ThailandHealthandBeautyAwards 2023 อายุน้อยร้อยล้าน X Win Win PR พัทได้รับรางวัลในสาขา Rising Star Business ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชใหม่มนัญญาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ MANANYA WELLNESS ค่ะ
ค่ะอยากให้พูดถึงความรู้สึกที่ในวันนี้เข้ารับรางวัลหน่อยค่ะ
วันนี้ก็เป็นเกียรติมากนะคะ ก็ดูอายุน้อยร้อยล้านมาตั้งแต่ยังเด็กๆ แล้วก็คิดว่าเราก็อยากเป็นอายุน้อยร้อยล้านบ้าง ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ก็จะเดินทางมาถึงวันที่ยืนอยู่หน้าพี่ๆสื่อตรงนี้ ยืนอยู่ที่อายุน้อยร้อยล้านแบบนี้อย่างเป็นเกียรติมากๆค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามในเรื่องของธุรกิจบ้างดีกว่าค่ะตอนนี้เราทำธุรกิจประกอบเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆ ตอนนี้ก็ ทำเกี่ยวกับอาหารเสริม แต่ตัวเราเองเนี่ยเป็นโค้ชที่สอนเรื่องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มา ทำให้มีลูกศิษย์เยอะแยะมาก แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้ามาร่วมในแบรนด์เรา เราก็เลยเปิดรับเริ่มต้นจากลูกศิษย์ค่ะ ก็เลยกลายเป็นแบรนด์เล็กๆแบรนด์หนึ่งที่เริ่มต้นด้วยการสร้างตัวตนแบบออร์แกนิก แล้วก็เริ่มสร้างฐานแฟนจากลูกศิษย์ที่มาเรียนสร้างตัวตนค่ะ
กลยุทธ์ของปีหน้าครับเรามีการวางแผนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ปีหน้าค่ะต้องบอกว่าด้วยความที่โค้ชเรื่องสร้างตัวตนเนาะเราก็มองเห็นว่าหลังจากเนี้ยหลายคนก็จะไปโฟกัสเรื่องยิง ad มากขึ้นหรือว่าไลฟ์มากขึ้นหรือว่า advance ขั้นตอน advance แต่อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาที่สินค้ามันมีหลายแบรนด์สินค้ามีทุกแบรนด์บอกว่าดีหมดเลยแต่สุดท้ายเนี่ยลูกค้าจะเลือกซื้อกับคนที่เขาเชื่อเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นว่าตัวเราเองมีจุดแข็งจุดเด่นอะไรไม่เราตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าแบรนด์เลยเราไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยเพราะฉะนั้นปีหน้าเราจะมองภาพให้ตัวแทนทุกคนเขาสามารถสร้างฐานแฟนของเขาได้และเขาสามารถขยายตลาดของเขาได้เองค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากที่จะติดต่อเพื่อเรียนหรือว่าในเรื่องของแผนการตลาดที่จะปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดตามแล้วก็ติดต่อได้ทางช่องทางไหน ได้บ้างคะ
โอเคค่ะจริงๆตอนนี้ก็มีหลายแบรนด์เข้ามาส่วนตัวเองเนี่ยด้วยความที่เป็นโค้ชสอนเรื่องการตลาดเราไม่ได้เน้นสร้างเฉพาะแบรนด์ของเราแต่เราเปิดรับในหลายๆแบรนด์ตอนนี้มีหลายแบรนด์หน้าใหม่น้องใหม่ที่กำลังเริ่มต้นเข้ามาแล้วก็หลายคนหลงทางหลายคนไปต่อไม่ถูกเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ทำให้ดูว่าแม้ว่าเราจะไม่ใช่แบรนด์ที่เป็นที่รู้จักระดับประเทศแต่เราสามารถเติบโตได้เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดตามได้ที่เพจโค้ชใหม่มนัญญาค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นเพจแบรนด์ก็คือมนัญญา Wellness ค่ะ
โอเคนะคะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตมองกล้องกลางก่อนนะคะเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ